สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะในซีรี่ย์รีวิวตัวละคร ในคลิปวิดีโอเนี้ยตัวละครที่แอดจะรีวิวก็คือ Skarlet สำหรับแอดแล้วอะ Skarlet ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่แอดชอบมากๆเลยหนึ่งตัว ในร่างนี้นางมีเลือดที่ค่อนข้างเยอะ นอกจากที่นางจะเป็นสายแทงแล้วนางก็ยังเป็น support ให้กับทีมด้วย passive ของ Skarlet ในร่าง MK จะมีชื่อว่า Rain of Blood สิ่งเดียวที่ Skarlet ในร่าง MK ชอบและโปรดปรานที่สุดก็คือการสังหาร ถ้าหาก Skarlet สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ นางก็จะเสกบอลเลือดใส่ฝั่งตรงข้าม เมื่อเป้าหมายโดนกำจัด Rain of Blood ก็จะเริ่มต้นทันที ฝนเลือดที่โปรยลงมาจะทำให้ Skarlet และทีมสามารถโจมตีดูดเลือดได้ สถานะของ Blood Rain จะเป็นรูปหยดเลือด และฝนเลือดนี้จะทำงานสูงสุด 40 วินาที Skarlet จะสร้างความเสียหายเพิ่ม 50%ในขณะที่ Blood Rain ยังทำงานอยู่ combo ender ที่ใช้กับเป้าหมาย จะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะเลือดไหลทันที สถานะ debuff Bleed สามารถ stack กันได้ ในความสามารถเฉพาะตัว Skarlet สามารถโจมตีเป้าหมายให้ติด Crushing Blow ได้ โดยการใช้ combo ในท่าหอกจิ้ม ในท่านี้จะสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างแรง และทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหล แต่เงื่อนไขคือต้องมี Blood Rain ในความสามารถดูดเลือดหรือสถานะแวมไพร์สามารถสังเกตได้จากใบมีดตรงข้อมือ ในทุก damage และความเสียหาย ทั้งจากท่า Special Attack และการโจมตีพื้นฐาน จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับผู้ใช้ เกียร์ประจำตัวละคร Skarlet ก็คือ Way of the Infinite Blood โดยมันจะช่วยทำให้ผู้ที่สวมใส่สามารถโจมตีทะลุเกราะป้องกันได้ 35% Skarlet จะไม่รับผลของสถานะเลือดไหลอีกต่อไป เมื่อโดน debuff Bleed เล่นงาน จากการได้รับความเสียหายจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มพลังชีวิตให้แทน และ combo มีโอกาสสูงสุด 50%จะทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหลทันที ในร่างที่ 2 ก็คือ Assassin ถึงแม้ในตอนนี้นางจะไม่สามารถใช้ Blood Rain ได้ แต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวของนางก็ถือว่าไม่ธรรมดา passive ของ Skarlet ในร่าง Assassin จะมีชื่อว่า Bloodletter ในทุกๆ ครั้งที่ Skarlet เริ่มการต่อสู้ Skarlet จะใช้สถานะ debuff Bleed กับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด สถานะเลือดไหลจะมีเวลาในการทำงานสูงสุด 15 วินาที เป้าหมายใดก็ตามที่ได้รับผลจากสถานะนี้ ผู้นั้นจะต้องรับสถานะ Power Steal ทีละ 1.66%ตราบเท่าที่สถานะ Bleed ยังไม่หยุดการทำงาน ตัวละครฝั่งตรงข้ามจะต้องถูกขโมยพลังงานแบบนี้ตลอดไป ความสามารถทีมสาย Assassin Skarlet เจดและคิตาน่าจะมีโอกาสโจมตีติดขั้นรุนแรงหรือ Lethal Blow 30%หากเป้าหมายที่กำลังเผชิญหน้ามีเลือดที่ต่ำกว่า 50%เกียร์ประจำตัวละครประเภท Friendship ก็คือ Senquin Goddess Blood Spell ความสามารถของมันก็คือสามารถป้องกันการโจมตีประเภท unblock หรือการเจาะการโจมตีได้ 50%ส่วนการโจมตีพื้นฐานมีโอกาส 20%ทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหลทันที สถานะ Bleed นี้สามารถ stack กันได้สูงสุด 3 ครั้ง เมื่อครบ 3 stack เป้าหมายจะต้องรับสถานะอ่อนแอเพิ่มด้วย และสุดท้ายมีโอกาส 60%ผู้ที่สวมเกียร์จะได้รับสถานะ Shield หรือโล่เป็นเวลา 5 วินาที ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะใช้ท่า Special Attack และร่างสุดท้ายของ Skarlet ก็คือ Code War แต่ในชื่อปัจจุบันจะเหลือแค่โค้ดเท่านั้น สำหรับแอดแล้วในร่างนี้จะถือว่าอันตรายที่สุด เพราะความสามารถของนางจะต่างจากพี่น้องของนางโดยสิ้นเชิง passive ของ Skarlet ในร่าง Code War จะมีชื่อว่า Incrubut Skarlet จะได้รับ Crimson Shield หรือเกราะเลือดขึ้นมาคลุมร่างกายทันที หากว่านางมีเลือดเท่ากับ 30%หรือน้อยกว่า Crimson Shield สามารถสะท้อน damage คืนให้กับเป้าหมายได้ 50%เกราะเลือดสามารถสะท้อนการโจมตีตั้งแต่การโจมตีประเภทพื้นฐาน ท่า Special Attack และรวมถึงการโจมตีขั้นรุนแรงที่สุด X-Ray Crimson Shield นั้นจะมีระยะเวลาในการทำงานอยู่ที่ 12 วินาที และที่สำคัญสามารถเรียกใช้ Crimson Shield เมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากที่ใช้ท่า Special Attack 1 จะมีโอกาสสูงสุด 60%ที่เกราะเลือดจะทำงาน และความสามารถนี้ก็ยังส่งผลให้กับทุกตัวละครในทีม Code War ด้วย เกียร์ประจำตัวละครประเภท Brutality ก็คือ Blood Master Buddy Fenka ความสามารถของมันก็คือทำให้ผู้ที่สวมใส่เพิ่มอัตราการติด Critical สูงสุด 35% สถานะ debuff Bleed หรือเลือดไหล จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นสูงสุด 40%และความเสียหายประเภท DoT จะสามารถติด Critical Hit ได้ ในทุกๆร่างของ Skarlet ก็จะมีท่า Special Attack 1 ที่เหมือนกัน ซึ่งความเสียหายที่เป้าหมายจะได้รับก็จะมี damage ทางกายภาพและ damage ประเภท DoT เลือด และนั่นก็ได้นำพาเรามาสู่เกียร์นี้ Senquin Goddess Killer Cross Senquin Goddess Killer Cross สามารถทำให้ท่า Special Attack ของผู้ใช้โจมตีทะลุการป้องกันอีกฝั่งได้ โดยจะมีโอกาสเจาะการโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 40%และเมื่อผู้ใช้ทำให้เป้าหมายติดสถานะกระดูกหักหรือเลือดไหล จะทำให้ตัวละครทุกตัวในทีมได้รับ Max Power ทันที 7%และนอกจากนี้จะลดการกินหลอดพลังงานจากท่า Special Attack ลงสูงสุด 50%ต่อสถานะ debuff ที่เราใช้กับเป้าหมาย ในความสามารถเฉพาะตัวของเกียร์ Senquin Goddess Killer Cross Skarlet จะสะสมบอลเลือดเมื่อโจมตีฝั่งตรงข้ามหรือโดนฝั่งตรงข้ามโจมตี บอลเลือดนี้มีผลทำให้ Skarlet สามารถใช้ท่า Special Attack ฟรีได้ โดยมันจะไม่มีผลกับหลอดพลังงานหลักโดยสิ้นเชิง เงื่อนไขของบอลเลือดมีอยู่ 2 รูปแบบ ในรูปแบบแรกจะสามารถใช้ท่า Special Attack 1 ฟรีได้ เมื่อบอลเลือดมีเงื่อนไขเท่ากับ 50 สามารถสังเกตได้จากหลอดท่า Special Attack 1 จะกลายเป็นหลอดเลือดสีแดง ในรูปแบบที่ 2 จะสามารถใช้ท่า Special Attack 2 ฟรีได้ เมื่อบอลเลือดมีเงื่อนไขเท่ากับ 100 ในท่า Special Attack ของ Skarlet ในแต่ละร่างก็จะมีทั้ง buff และ debuff ที่แตกต่างกันไป บอลเลือดยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่าง ในขณะที่เราใช้ท่า Special Attack จากบอลเลือด ท่า Special Attack ของผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นท่า Special Attack 1 หรือ 2 จะสามารถ unblock ได้ 100% และนั่นก็ได้นำพาเรามาสู่เกียร์ใบสุดท้าย Blood Master Iron Curtain ผู้ที่สวมใส่เกียร์นี้จะมีพลังชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นสูงสุด 50%นอกจากนั้นเป้าหมายใดก็ตามที่ได้รับผลกระทบจากสถานะ bleed หรือเลือดไหล ผู้นั้นจะต้องทนทุกข์ทรมานกับสถานะ bleed เพิ่มมากขึ้น 50%ความสามารถเฉพาะตัวของ Skarlet ในท่า Special Attack 1 Skarlet มีโอกาสที่จะแปลง damage จากท่า Special Attack 1 เป็นเลือดที่ได้รับทันที และความสามารถสุดท้าย ผู้ใช้จะเป็นอมตะจาก damage ประเภท DoT และจะไม่รับผล Modify Dark Magic อีกตลอดไป